ยังบ่โทรตามน้องวิสรุตกับ
อ้าวหลังจากใส่เครื่องปรุงเนาะใส่พริกไปเมื่อกี้สิบเม็ดนะครับอันนี้เป็น แตงเนาะที่เราเตรียมไว้เนาะอันนี้เป็นหมูยอนะครับ ก็มีพริกมีมะนาวนะครับแล้วก็น้ำตาลเนาะที่เราเตรียมไว้ก็จะ อันนี้เป็นหมูยอนะครับเป็นเครื่องเคียงเนาะจริงๆเรามีขนมจีนอยู่เนาะที่จะใส่
มีค่ะ
ตอนนี้
หมูยอสอขอนแก่นนะคะ
ปลาร้าปลาร้าใส่เยอะไหมพี่
ห่วยมันเข้มเด้ใส่
เออใส่เยอะไหมล่ะ
เอามันมีที่ตวงนี่
เห็นไหมครับกองเชียร์เยอะเลยนะครับวันนี้
ช้อน
เอาขนมจีนใส่ร่วมกันเลยใช่ไหม ได้เลย
ก็ ก็ได้นะวันนี้ก็เท้าดาโดนะครับก็มาโชว์ผลงานการ นะปรุงตำแตงเนาะวันนี้อุปกรณ์เตรียมไม่เพียบนะครับพี่ปอนะจัดการไว้ให้นะมีจะมีหมูย่อนะครับมีแตงเนาะ นะพริกนะครับเมื่อกี้ใส่ไปแล้วสิบเม็ดมะนาวนะมะนาวก็จากของโรงเรียนเนาะนะสวนกิติศักดิ์นะครับอันนี้เป็นเครื่องปรุงเนาะน้ำปลาร้าที่เราเราจะใส่นะครับ วันนี้ไม่เน้นผงชูรสนะครับ ไม่เน้นผงชูรสเน้นฝีมือนะครับ ส่วน น้ำปลาร้าเราใช้ของสีแดงยี่ห้อนี้นะครับ
แม่บุญล้ำนะคะ
แม่บุญล้ำนะครับวันนี้ว่า ก็มานะครับวันนี้ก็ซอยถั่วเข้าไปแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับ
ใส่ไปเลย
ครับก็ใส่ไปอ่ะ ช่วยตวงหน่อยครับผม ช่วยตวง
ครึ่งขวดไปเลย
นี่นี่นี่อันนี้ก่อน ตำก่อนบะ ครึ่งขวดปอดมันกับบอกเค็มไปบ่ยายเอาเอาบ่วงมา
เย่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  เอามา หนึ่ง
หนึ่ง เอาเดี๋ยวมันจะเค็ม
สอง
ถ้าไม่พอแล้วค่อยค่อยเติม
อีกอีกช้อนหนึ่งอีกช้อนหนึ่ง
โว้มันหนักไปไหมเจ๊ ปลาโดสามบ่วง
ไม่ของเรามันเยอะเครื่องเรามันเยอะ
อ๋อเอาเอาเอาแล้วแต่เจ้า เอาเลยเอาเลยเจ้าก็โชว์เลยแหละฝีมือนะ
ไม่ไม่ไม่นอกนั้นลุยเลย
ทำปะปยาปอกปอก โอ้ยยายก็ได้
ที่ทำไม่เป็น
อ่ะ
เอามืออื่นตัวมาบ่ปอก
มาค่ะ
เราจะได้กิน
เตี้ย เอา
เดี๋ยวหลักหนีบ่มากก็ได้หรอกค่ะ
เอาเนี่ย ใส่บอกน้ำตาล
เพราะว่าเห็นเป็นประสิทธิ์บ่มานะห่วย
อืม
มืออื่นมันของเว้นผู้ใดอีกบ่นี้
เอาบอกพากันไปเล่นสงกรานต์มาดิที่เฮาเอาไหมเฮ้ย
ไปเล่นไส
บ่รู้เลยผมมาอยู่บ้านอะไรครับ โอ้มันเต็มแล้วนี่โอ
ก็ยังบอกเครื่องเราเยอะ
้ วิสรุตวิสรุตเอ้ยมาเด้อโทรหามันเลย
โทรศัพท์อยู่นู่น
โอ้ ต้องได้ใส่อีกดีนี่เอ้ย
เอามี นั่นบ่
อ่ะเดี๋ยวให้ผู้ช่วยผมหน่อยอ่ะพี่มิดปอเอาเร็วๆ
อ่ะโอเคพอ
โคเลอันนี้แล้วก็เหลืออีกประมาณแค่ ยี่สิบวิเอาช้อนอันนี้หน่อย
โอ้ตั้งเวลา
ชิมก่อนแม่เอ้ยมันเฮายังบ่รู้ว่ามันเป็นรสชาติจังใดเลย
อร่อยที่สุดแล้ว
ชิมก่อน อ้าอีนายนี่ จักบ่รู้เป็นรสชาติจังใดบ้านี่พูดอ่ะ จวดจวดเลย
อื้อหื อ
เฮ็ดใดมันสิฮู้ว่าแซ่บบ่แซ่บปะเดี๋ยว
โอ้รับรอง
นะสีสันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จวดๆกันไปนะครับนี่โอ้สุดยอดเลย
สุดยอด